ตุลาคม เดือนแห่งวันไลออนเดย์สโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ ตอบแทนสังคม มอบถุงยังชีพ ชุมชนเขาใหญ่เที่ยงใต้อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เนื่องในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนแห่งวันไลออนเดย์เป็นการตอบแทนสังคม ทางสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพนำโดยท่านไลออนสมชายโรจนพรทิพย์นายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ พร้อมด้วยไลออนพัฒนันกีรกะจินดา นายกผ่านพ้น และไลออนกนิกาอารีสมาน วิชุลตา เลขาธิการสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ พร้อมด้วยไลออนธีรพงศักดิ์สังคทิพย์ฝ่ายสิ่งแวดล้อม และยังได้ร่วมกับสโมสรไลออนพระนั่งเกล้าสโมสรสวัสดีกรุงเทพ ได้มอบถุงยังชีพภายในถุงยังชีพก็มีข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลา น้ำตาล นมเม็ด มาม่าปลากระป๋องตลอดจนยารักษาโรค อาทิเช่น ฟ้าทลายโจร มอบให้กับชุมชนเขาใหญ่เที่ยงใต้อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ส่วนทางชาวบ้านนี่นะครับ บรรยากาศที่เห็นนี่ ทางชาวบ้านก็ได้มารับสิ่งของด้วยความดีอกดีใจ ไปฟังเสียงผู้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ครับ
ดิฉันไลออนพัฒนันกีรกาศจินดานะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันไลออนสากลบริการนะคะ วันนี้ก็ วันที่ 30 นะคะ เป็น ล็อตสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ที่เราจะทำเราทำมาแล้ว 5 โครงการนะคะในของเดือนนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มีทีมงานจาก สโมสรไลออนนะคะ แล้วก็พระนั่งเกล้าและสวัสดีนะคะ ก็มาพบพี่น้องนะคะ มีชาวมุสลิมครึ่งหนึ่งชาวพุทธครึ่งหนึ่งนะคะ ก็อยู่กันแบบพี่น้องนะคะไม่มีปัญหาใด ๆนะคะเขาก็มารับของแจกนะคะ คนไหนที่อยากได้มาม่าหมูสับนะคะเขาก็เอาไปให้คนอื่นต่อนะคะ คนไหนไม่อยากได้เขาก็จะบอกนะคะ ว่าไม่อยากได้ค่ะภูมิใจและดีใจมากค่ะ ที่วันนี้เราเอาของมานะคะ มากมายนะคะ จากผู้ใจบุญนะคะที่ร่วมบริจาคกับเรามานะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ สโมสรนะคะ และนายกสโมสรนะคะ หลายสโมสรนะคะ และเพื่อนๆสมาชิกนะคะ ร่วมกันสนับสนุนทุนที่จะมาทำในครั้งนี้นะคะ วันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะดิฉันไลออนกาญจนพันธ์อักษรสิทธิ์เลขาธิการสโมสรสวัสดีกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับสโมสรวังจันทร์กรุงเทพเนื่องในโอกาส เดือนไลออนสากลบริการนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมแจกถุงยังชีพให้กับ พี่น้องชาวชุมชนเขายายเที่ยงใต้ ซึ่งมีกลุ่มชนที่นับถือศาสนาสองศาสนาคือไทยมุสลิมแล้วก็ไทยพุทธ ซึ่งเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความรักความสามัคคีกัน ดีมากนะคะ เห็นแล้วประทับใจ พร้อมกับได้มาทำกิจกรรมกับสโมสรวังจันทร์กรุงเทพ ซึ่งเป็นสโมสรที่เข้มแข็งนะคะ บริการในเดือนไลออน สากลบริการเนี่ยทำกิจกรรมทั้งหมดที่ดิฉันได้มาร่วมนะคะ3กิจกรรมแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่เข้มแข็ง แล้วก็กระจายไปตามชุมชนต่างๆนะคะ หลากหลาย วันนี้ก็มาชายขอบเลยค่ะ บนเขายายเที่ยงนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ แต่ว่าการบริการด้วยหัวใจจาก นโยบายของไลออนคือ Service from the heart ใช่ไหมคะ ก็สามารถมาถึงได้ค่ะ ด้วยหัวใจที่ บริการจริงๆนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ขอชื่นชมและถือว่าเป็นสโมสรไอดอลของดิฉันเลยนะคะ ชื่นชมเตรียมการกันเป็นทีมตั้งแต่เตรียมเสบียงมาที่บ้านนะคะ ทุกคนทำกันเองหมดเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสพัชนันท์มุกจินดาภา นายกสโมสรพระนั่งเกล้ากรุงเทพค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม
วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับสโมสรวังจันทร์และสวัสดีค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาร่วมบ้างครับ
ก็
วันนี้ได้แจกอะไรบ้าง ได้แจกอะไรบ้างอ่ะ
ได้แจกน้ำตาลไข่
อืม
ยา
ครับ
น้ำปลา น้ำมัน แมส
อืม เห็นสีหน้าท่าทางแววตาของคนที่มารับแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกอบอุ่นไหม
อบอุ่นค่ะ ทุกคนดีใจแล้วมานั่งรอตั้งแต่เช้าเลย
อืมแล้วครั้งหน้านี่อยากจะมาแจกอีกไหม
อยากมาค่ะเพราะว่ารู้สึกเขาอยากได้ผ้าห่ม
โอ้โห อ่ะเหรอ
เสื้อหนาว เพราะที่นี่จะหนาวเพราะอยู่บนเขา
อ๋อ อ๋อ
คิดว่า ปีหน้าต้องหาดีๆมาฝากเขา
อืมคือความต้องการเขา
ค่ะ มีได้ถามแล้วเขาอยากได้พวกเครื่องหนาวด้วย
อืม อืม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 
ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจัดมาให้เขา
ชื่อมาเรียมาหัดอารีค่ะ เป็นอสมหมู่10บ้านเขายายเที่ยงใต้ค่ะ
หมู่10บ้าน
เขายายเที่ยงใต้
ลูกบ้านนี่มีประมาณเท่าไหร่ครับ
400 400ค่ะ 500 ทั้งหมดน่ะจากทั้ง
สี่ สี่ถึง500เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้รับของแล้วเอาทีละคนก็ได้เอาคนแรกก่อน มาเชิญเลย
ดีใจค่ะ ที่มีผู้ใจดีมามอบของให้ชาวบ้านเขายายเที่ยงใต้ค่ะ
อืม อยากจะขอบคุณ
ชาวบ้านเขาก็ดีใจมากค่ะ เขาก็ฝากขอบคุณนะคะ
จ้ามาจากไหนเขาใครเป็นคนเอามาแจกวันนี้
จากบริสโมสรไลออนนะคะ
ไลออนไหน
วังจันทร์กรุงเทพ
อืม
ภาค310ดี
จ้า มาฟังอีกเสียงอีกคนหนึ่งเนาะเป็นไงวันนี้อ่ะ
ค่ะ ศรีศาสตร์อามินะคะ เป็น ผู้ช่วยค่ะ
จ้า
ก็ดีใจแทนชาวบ้านนะคะ
อืม
ที่จะมีผู้มีใจบุญนะคะ จากสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพมหานครนะคะ ภาค 310ดีค่ะ
อืม จ้า
ก็ดีใจค่ะ
เป็นไงสองเสียงขอสองเสียงหน่อยสองเสียง
สองเสียงพอแล้ว
ไม่เป็นไรอาย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายหน่อยวัยรุ่นบ๊ายบายหน่อยวัยรุ่นเยี่ยมยอดเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับมีทุกครั้งก็จะมาร่วม เป็นยังไงความสุขในการให้นั้นเป็นยังไงบ้างเชิญพี่
การให้อันนี้ก่อนเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนวันนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะที่ดิฉันมาที่เขาใหญ่เที่ยงมาด้วยอะไรมาด้วยการให้ ทุกคนที่มาด้วยให้เนี่ยมันมีความสุขเมื่อเวลาเราได้ให้เขาแล้วเราลองคิดถึงนะว่าเอ๊ะเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีคนมาให้เราเนี่ยเรารู้สึกมันไม่ดีแต่ทันทีทันใดที่มีคนมาให้เราเนี่ยเรารู้สึกโอ้โห บอกไม่ถูกมันอิ่มเอิบมันสดชื่นอะไรที่มันมืดเนี่ยมันก็สว่างขึ้นจริงไหมคะเพราะฉะนั้นการให้คือการให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเรา นี่หัวใจเรา อบอุ่นมีความสุขได้เห็นในตาของคนที่เราให้เขาขอบคุณเราเขายิ้มได้ต่อชีวิตเขา คุณรู้สึกไหมคะดิฉันก็รู้สึกและเชื่อว่าทุกๆคนก็รู้สึกและชาวบ้านที่เขาใหญ่เที่ยงทุกคนที่มาวันนี้ยิ้มขอบคุณแล้วก็มีความรู้สึกเขาสดชื่นมากค่ะก็รู้สึกดีใจเหลือเกินที่ได้มาร่วมกับไลออนนะคะมีไลออนวังจันทร์ไลออน อะไรที่มาเนี่ยนะคะ ก็พร้อมที่จะมาช่วยต่อไปแล้วพร้อมที่จะมาให้เหมือนเดิมถ้ามีโอกาสที่จะทำได้นะคะ
แรกนะคะที่ขึ้นมาบนเนี้ย เพราะท่านไม่เคยมีสโมสรไหนมีองค์กรใดขึ้นมาช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวยายเที่ยงใต้เขายายเที่ยงใต้นะคะ เราก็ดีภูมิใจและเราคิดว่าเราจะต้องมา รับอีกนะคะทีนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราช่วยท่านแล้วเนี่ย เราต้องการให้ท่านได้สามารถต่อยอดช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือตัวเองยังไง เราอยากจะให้ท่าน